คุณกฤษณะจากชลบุรีสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณกฤษณะมาตามหาลูกเห
ครับผม
ครับ
รอคะ
ครับผม
ยังไงเอ่ยลูกหายไปยังไงเมื่อไหร่ยังไงบ้างคะ
ไม่ได้ติดต่อกันมาสิบกว่าปีแล้วฮะ
อืม ไม่ติดต่อมาสิบกว่าปี
เพราะ ครับเพราะว่าผมติดต่อไม่ได้ตาผมบอดฮะ
อ๋อ
เพิ่งบอดมาสิบกว่าปี
พี่เคยเคยติดต่อมารายการไหมครับพี่
เมื่อเมื่อวันเสาร์ผมติดต่อมาฮะ
โอเคโอเคถ้าติดต่อก็ล่าสุดนี่แหละทีมงานก็ต้องโทรตามเรื่องกลับมาคุยนะ ลูกชื่ออะไรอะครับลูกชื่ออะไร
ครับ ชื่อเล่นชื่อนุ้ยนะฮะ ชื่อ
ชื่อ
พี่
จริงตอนนี้เขา
จริง
นุ้ย
ไปไปเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนเป็นพิมพัฒน์คชพัฒน์มั้งฮะ
ไหนสะกดสะกดที่สะกดที่สะกดที่
พิมพัฒน์
ฝนฝนฝนเข้าเฟซบุ๊ก
ผมก็ไม่รู้ผมผมมองไม่เห็น
พิมพัฒน์
สะกดสะกดได้ไหมหมายถึงว่าบอกชื่อว่าสะกดด้วยตัวอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ไม่ไม่รู้ครับผมเพราะว่าเขาเขาไปตั้งชื่อใหม่อ่ะ
อ๋อพิมพ์อะไรนะ
พิมพัฒน์
พิมพัฒน์คชพัฒน์มั้งฮะเห็นคนเขาอ่านให้ผมฟัง
พิมพัฒน์ อืมอืม
นายอำเภอเขาอ่านให้ฟัง
พิมพ์ เหรอ อายุเท่าไหร่อ่ะ
สามสิบแปดฮะ
สามสิบแปดปีนามสกุลอะไรครับ
ธนพรสกุลฮะ
ธนพรสกุล อยู่อำเภออะไรครับเนี่ยตำบลหมู่ที่เท่าไหร่ อยู่คุณคุณคุณ
ลูกสาวใช่ไหมฮะ
คุณคุณเนี่ยคุณกฤษณะนะอยู่หมู่ตำบล
อ๋อผมผมกฤษณะอุดมพรพิสัย
อยู่อำเภออะไร
อำเภอพนัสนิคม
พนัสนิคมนะ
ครับ
ต้องการให้ลูกกลับ
สี่สิบห้าหมู่สาม
ครับ
สี่สิบห้าหมู่สามตำบลหน้าพระธาตุอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีฮะ
ลูกเขาออกไปจากบ้านที่เขาอยู่นี้ใช่ไหมสิบปีนะออกไปจากบ้าน
ไม่ฮะ เขา
นะ
เขาเขาอยู่กับแม่เขาที่กรุงเทพก่อนนี้ผมอยู่กรุงเทพพอตาผมเสียผมก็กลับมาอยู่บ้าน
แล้วเขารู้ไหมว่าพ่ออยู่ที่นี่
รู้ฮะ
อ่าถ้ารู้ก็เข้าใจโอเคงั้นก็เอาเอาคุณพ่อลองเรียกหาลูกดูสิเรียกนุ้ยสินุ้ยอยู่ไหนมาหาพ่อด้วยเอาเชิญคุณพ่อพูด
อืม
ไม่เขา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 ผมนายอำเภอก็ไปค้นให้ตอนนี้เขาซื้อบ้านอยู่แถวแสมดำฮะ
เลยครับ อ่าเจอสถานที่แล้วนี่แล้วเราไม่เขียนจดหมายไปหาเหรอ
อ๋อ
ไม่มีใครเขียนให้ตาไม่เห็น
นี่เขา
เบอร์โทรศัพท์พูดง่ายว่าเธอไปค้นเบอร์โทรศัพท์เขาก็ไม่มี มีแต่บ้านเลขที่ หนึ่งสามสี่ทับสามสิบเอ็ด
อยู่พระรามสอง
ถนน
มีมีผลเจอ
ถนนพระรามสองซอยห้าสิบ
นี่ไม่เหมือนนี่ เขาเขียนมาบอกแล้วทีมงานเขียน
แสมดำ
อ๋ออ๋อลุงลุง
มาให้ บางขุนเทียน
ให้ใครเขียนจดหมายไปไอ้ไอ้ลุงให้ใครเขียนให้ก็ได้นะครับลุงให้ชาวบ้านช่วยเขียนให้หน่อยว่าเขียนให้อ่าลูกหน่อยที่อยู่ตามนี้
บางขุนเทียน ครับ
อ้าวลุงผมผมให้คุณลุงพูดครับลุงพูดเผื่อญาติหรือลูกหรือใครเขาดูบังเอิญดูอยู่เนี่ยหรือเพื่อนฝูงเขารู้จักนะนุ้ย
คุณลุงพูดเสมือนว่าลูก ใช่ใช่
นะครับนามชื่อ
ครับ
พิมพัฒน์
นุ้ย ป้าคิดถึงให้มาหาป้าบ้าง แบบ
อืม
พูดไงป้าก็ไม่รู้จะไปตามยังไงเพราะตาป้ามองไม่เห็น
ป้าตาบอดแล้วแล้วภรรยายังอยู่ไหมเนี่ย
ก็เขาอยู่กับแม่เขาฮะ
เราเลิกกันเหรอ
ครับเลิกกันมาปีสี่ศูนย์นะ
เออแล้ว
แล้วตอนนี้คุณกฤษณะอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวครับแม่เสียไปแล้วเพิ่งเสียไปปีห้าห้า
แล้วอยู่ยังไงอ่ะอยู่ยังไงตอนนี้
แล้วคนดูน้อง น้องชาย ก็อยู่คนเดียวก็ คำคำเอาฮะไม่ได้ไปไหนเลย
ใครดูเลย เออ
ดูแลตัวเองยังไง
อืม
อยู่แต่
ใช้ชีวิตประจำวันยังไงคะ
ก็พอคำคำหุงข้าวได้อะไรได้
อืม
คือข้าวก็
บางทีอาหาร
ข้าวปลาอาหารซื้อหายังไงอะแต่ละวัน
อาหารบางทีก็ฝากเขาซื้อ
อืม
อ๋อ
ได้ยังชีพด้วยอะไรอะครับ
ก็ บางทีก็ฝากเขาซื้อฮะ
ไม่มายังชีพด้วยเงินจากที่ไหนรายได้
อ๋อเงินผู้พิการกับผู้สูงอายุฮะ
อืม
อืม
อยู่ได้แค่นี้เลย
ครับ
เออจะให้พมลงไปเยี่ยมที่บ้านไหม
เขาเคยมาแล้วครับเมื่อปีที่แล้ว
อ่ะ อ๋อมาแล้วนะครับ แล้วก็ผมเข้าใจว่าไม่รู้นะ
แต่เห็นแต่เห็นเขา ครับ
ผมว่าลูก
เห็นเขาบอกว่าปีหนึ่งขอช่วยเหลือได้สองครั้งแต่นี่ผมไม่เคยขอขอเคยขอไปแค่ครั้งเดียว
สองครั้ง ลุงถ้าจับฉุกเฉินลุงก็โทรหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ได้เลยนะลุงนะโทรได้โดยตรงนะครับ
ครับ ผมผมเคยโทรไปฮะ
อืม ครับครับ ก็ผมไม่รู้ว่าลูกมีเหตุผลอะไรถึงไม่ติดต่อพ่อตั้งสิบปีอะนะ ก็
อืม
แม่
แจ้งไว้ตรงนี้นะคุณลุงนะผมแจ้งประกาศไว้ตามนี้นะครับ
ครับ ครับแม่เขาคงจะ ไม่ให้มาติดต่อยุ่งวุ่นวาย
แต่ว่า
อืมเป็นความหลังแหละ
ลูกสาวคุณลุงเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าคุณลุงอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ
ครับ แล้วบังเอิญก่อนที่ว่าจะขาดการติดต่อกัน ผมเลยแบบน้อยใจอ่ะก็เลยบอกเขาเอออย่างนั้นก็คิดว่าป้าตายไปแล้วแล้วกัน
อืมนี่ไงมันต้องมีความเป็นมาความเป็นมาใช่
คือด้วยความประชดประชันใช่ไหม แต่จริงๆแล้วคุณลุงยังรู้สึกรักอยากจะให้ลูกเนี่ยมาหาอยู่
ครับ ครับ ครับคิดถึงเขาตลอดครับ
อืม
อืม
เพราะตั้งแต่เด็กมาจนโต ก็ไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดพาไปว่ายน้องว่ายน้ำก่อนนี้ผมอยู่กรุงเทพ
อืม
ผมเป็นเซลล์ขายอะไหล่รถยนต์
อืม
เสร็จแล้วบังเอิญมาเป็นต้อกระจกรักษาไปรักษามามันก็เลยบอดทั้งสองข้างเลย
บอดสนิทเลย
เคย ครับเคยเปลี่ยนดวงตาที่สภากาเอโรงพยาบาลจุฬา
อืม
เออ
มาแล้วสี่ครั้ง
พี่พี่กฤษณะพี่นะหากระดาษกับปากกาเขียนได้ครับเขียนเขียนได้ครับเขียนเท่าที่จะเขียนได้อะนะครับแล้วก็ ฝากใครช่วยส่งให้หน่อย ให้เขาจ่าหน้าซองให้อ่ะแต่ว่าเนื้อความก็เขียนหน่อยเขียนได้พี่ตาบอดเราก็เขียนได้เพราะว่าพี่ พี่เคยมี
เพราะว่ารู้ที่อยู่ชัดเจน
ใช่ครับใช่ใช่
นะ
นะเราประกาศให้ตามนี้นะชื่อนุ้ยพิมพ์พิมรพัฒน์นะ
พิมพ์
ธน
ครับ
พรสกุล
แต่ชื่อ ครับ
หรือนุ้ยนะครับติดต่อคุณพ่อด้วยนะ
ก่อนก่อนนี้ก็ชื่อ ก่อนที่ว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อนี้เขาชื่อเจนจีลา
อ่าเอาละถ้าตักแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะคุณลุงนะ ประกาศไว้ตามนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ